หนาวค่ะ หนาวมากเลยตอนนี้ ลมมันหนาวลม
Siellä on iso
Voisiko now?
tuo.
Tää on helppo, tää menee nää muuta kuin
เห็นไหมของเขาเป็นไฟฟ้า เป็นใช้ถ่าน
päivässä.
Kuinka monella?
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ไปลุ้นกัน รู้ไซส์เดียวกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ
Mitään syömistä.
มาลุ้นกันค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าว่าจะได้ปลาไหมเราต่อจาก EP ที่แล้วนะคะพี่ๆน้องๆจ๋า
Ilmakkos.
เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ไหม EP นี้เราจะได้ปลาไหมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องจ๋าหนาวก็หนาวลมแล้วค่ะ อันนี้เราก็มาอยู่กัน2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะเนาะหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันลมอุณหภูมิ-2แต่ว่าลมจ้ะพี่น้อง ลมมากเลย นึกอีกอะ
Ei, se on iso. Se on iso.
แกบอกปลาตอดตัวอย่างใหญ่เมื่อกี้
Se on iso, kun se tuntuu leuasta heti, että se
Onko?
tuossa.
ยายก็ลุ้นเหมือนกันค่ะพี่น้องจ๋ามาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม หนาวค่ะดูถุงมือยาย ยายต้องเจาะรูไว้ตรงนี้ไว้กดโทรศัพท์ เราก็ได้หลายตัวแล้วนะคะเนาะต่อจาก EP ที่แล้วแล้วค่ะ เห็นไหมคะหิมะ อัน นี้หิบ
Ei nyt se tullut, mutta tää ei ole iso.
อันนี้ยัง ปั้นไม่ได้นะคะ ได้ไหมได้ไหมได้แล้ว คุณตาได้อีกแล้วหนึ่งตัว เราหมานอีกแล้วค่ะ เราหมานอีกแล้ว ต่อจาก EP ที่แล้วแล้วค่ะเนาะ ถ้าเจอแหล่งปลามันจะเจออย่างกันนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋า สงสัยปลาคอกเดียวกันค่ะ ไซส์เดียวกันเลย หนาวค่ะ หนาวมากเลยตอนนี้ ลมมันหนาวลม แกก็จะหลอกล่อแกไปเรื่อย เห็นไหมล่ะ ที่นั่งของเขานะคะ อันนี้จะเป็นเป้ เป็นเป้แล้วก็เป็นเก้าอี้ เจ้านั่นก็กลับบ้านกลับละอ้าวเอาตีนเขี่ยปลายายสนออกซะแล้ว <laughs> นี่แหละก็เรียกมือหมักซีดา ไปไป ซ่าก็กะล่ะ
Hyvin tuli.
Hyvä.
Tästäkin kyllä, mutta pientä on, mutta kyllä sitä joka reistä niin on kasa.
Tuolta tulee, tuolla ei ollut oikeastaan pientä yhtään, saa hyvän kokoisen siiankin vielä.
Älä.
Onko isoja?
Ei, kyllä joka reistä.
Ei tuolla ollut yhtään noin pientä.
Mitä?
Ei tuolla ollut yhtään noin pientä.
Aha.
Tämmöstä sieltä tuli.
ดูเขาบอกว่าฉันไปตรงนู้นตัว ใหญ่ๆโอ้โห
Voi et.
เน่าตาเน่าตาอิโซกะลา
Sitten,
เขาได้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยโอ้โห
joo. Se tuli viimeisenä tossa, niin mä ajattelin, nyt riittää. <laughs>
Joo.
นี่น่ะ ซาก็เน่าตา
Joo, kai sieltä tuli ihan hyviä, ei se ollut mitään.
โอ้โหเขาได้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
Ja neljästä reiästä. Ei mitään muuta.
Kato, minä menen
เขาบอกว่าเขาเจาะแค่ 4รู
kynttiin
Joo, tässä on pientä yleensä tässä.
เอง
Joo niin.
เขาจะเจาะแค่ 4 รูเอง
Mutta kun tuo on pääasia, että se tekee videota, kato.
Joo.
เห็นไหม
Tuonne YouTubeen.
Siellä on suuri osa on tota.
Joo.
โอ้โหเขาได้ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เน้น
Sillä on iso
ว่าซิก เน่า
tuo.
Tää on helppo, tää menee nää lunta
เห็นไหมของเขาเป็นไฟฟ้าเป็นใช้ถ่าน
Tää akku riittää päivässä tässä.
Kuinka monen, kuinka tehokas se tuo
อันนี้เขา
Tää
ชาร์จแบตเอาค่ะ
5 amperi, 18 volttia tän paketin. Tää oli viime talvena,
แล้วก็รูใหญ่มากค่ะ
mitähän tää maksaa? 2 akkua.
Joo.
Sitten siihen tulee kato semmonen adapteri mukana, että
Ei.
kasikku.
ชวนคุณตาลงไปตรงลึกๆตรงนู้นที่เขาไปแกบอกว่ามันเดิน
No on kukkokaloja ihan.
Ihan kukkokaloja niitä on jo tuossa pussissa.
เหนื่อย
Pataja.
คุณสามีก็รีบแล้วค่ะ รีบอะไร รีบจะ ไปดู กีฬา ชวนไปตรงนู้นที่ลึกๆที่ว่าเข้าไปเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ อันนั้นปลามันจะตัวใหญ่ อันนี้มันอยู่ ริมชายหาดแล้วทีนี้มันตัวเล็ก ชวนคุณตาลงไปตรงที่เขาเจาะเขาบอกว่าเขาเจาะแค่4รูเองก็ได้ปลามาตั้ง เยอะแยะมีแต่ตัวใหญ่ๆ คุณตาแกไม่ไปแกรีบไปดูแข่งกีฬา <laughs> ยายโฉได้ตัวแค่นี้เองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาตรงนู้นด้วยเราก็ เตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ
Onhan illalla yö.
เพราะว่าหนาวจ้ะ ชวนคุณตาลงไปที่ลึกๆนู่นแกไม่ไป
Oo, kun ei jaksa kantaa niin paljon kalaa.
<laughs> แกแกล้ง <laughs> กิ้วสมัว ลมมากเลยจ้ะ มือแข็งละ เราจะกลับแล้วเราก็เก็บเอานะคะ หนาวจนมือแข็งนะพี่น้อง นู่นอีกรูนึงเดี๋ยวเราไปเอาตรงนู่นอีกจ้ะ โอ้ยใส่ถุงมือหนาก็จับปลาไม่ได้ ได้อยู่จ้า มาเด้อพี่น้องกลับบ้านแล้ว หนาว มือแข็งแล้วจ้ะพี่น้อง สนุกไหมทั้งสนุกทั้งหนาวพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ยายสนอยู่ภาคกลางด้วยจ้ะ ภาคกลางประเทศฟินแลนด์ เจ้าของรถคันนี้เขานู่นเขาลงไปลึกๆนู่น เขาขับรถมาในทะเลในแม่น้ำนี่จ้ะพี่น้อง เห็นไหมคะรถเขามาจอดอยู่ตรงนี้ รถเขามาจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เดินตามทางรถนี่แหละไปเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้มันไม่ไกลฝั่งค่ะ มันก็เลยได้ปลาตัวเล็กถ้าเราไปลึกๆเหมือนเมื่อกี้น่ะ ที่พี่ผู้ชายคนนั้นเข้าไปเนาะค่ะเนาะ มันก็จะได้ตัวใหญ่ แต่ที่นี่เรา คุณตาไม่พายายเดินลงไปตรงโน้นนะเด้ แกรีบ รีบไปดูกีฬาจ้ะ แล้วมันลมด้วยค่ะ มันลมหนาวด้วย ช่วงนี้ก็หนาวหนาว วันนี้เห็นไหมฟ้ามืดเลยค่ะ ฟ้ามืดเป็นหมอกหิมะนะจ๊ะพี่น้อง บ้านเราเป็นหมอกฝนอยู่นี่เป็นหมอกหิมะนะจ๊ะ มาเด้อค่ะ มาเที่ยวกับยายสน หนาวเหมือนกันค่ะ ลมหนาว หนาวมากๆเลย ยายก็เสี่ยงมาเด้อค่ะพี่น้อง เสี่ยงมาก็อะไรเมื่อพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปหาหมอตรวจ แล้วเราก็ก่อน72 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก่อนที่ว่าเราจะเดินทางไปไทยยายว่าจะไปไทย น้องๆที่ว่าจะไปด้วยกันเขาไม่กล้าออกมา เขาไม่กล้าออกมาเขากลัวไม่สบายเดี๋ยวจะไม่ได้ไปไทยแต่ว่ายายออกมาบ่อยจ้ะ ยายออกมาบ่อยยายก็เลยบอกว่าชินกับอากาศแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยออกมาเนาะค่ะเนาะมาเก็บภาพบรรยากาศไปฝากพี่ๆน้องๆกว่ายายสนจะกลับมาอีกทีก็นู่นเด้อค่ะเด้อ เดือนมีนาหิมะก็ละลายแล้วที่นี่ แม่น้ำตรงนี้ก็จะเดินไม่ได้แล้วพี่น้องก็เลยรีบมาเดินก่อนกลับไทยพี่น้องเดี๋ยวเสียเปรียบ เสียปีเสียเดือนไปเฉยๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียปีเสียเดือนไป <laughs> หน้าหนาวทั้งที่ไม่ได้เดินในหิมะ เอ้ยไม่ได้เดินในแม่น้ำป้าเสียดายแย่เลยเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็มาเก็บภาพก่อนแหละ คุยไปพูดไปพี่น้อง เพราะว่ามันหนาว มันหนาวแล้วที่นี่ความหนาวน่ะ มันดึงคางยายไว้พี่น้อง บางทียายจะพูดคำหนึ่งมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าความหนาวมันดึง เพราะว่าความหนาวมันดึงคางเอาไว้พี่น้อง บางทีเราจะพูดอีกคำหนึ่งมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะเอาไว้ความหนาวมันดึงคางเอาไว้ ยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเอ๋ยพี่ๆน้องๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะนู่นแหละ ปลายเดือนเมษาปลายิ่งแต่จะเยอะเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั้นโอ้โหย ลากกระชังขึ้นแทบไม่ไหวเลยค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วหิมะมันเยอะเกิน หิมะเยอะเกินแล้วน้ำมันท่วมคลอง แต่ปีนี้ดูท่าแล้วหิมะน้อยอย่างกันนี่ ปลาจะเยอะค่ะ ปลาจะเยอะในช่วงนั้น หมวกยายก็ใส่3ชั้น7ชั้นพี่น้องเอ้ย หนาวจะเอาไม่อยู่ หนาวมากเลย มาเด้อมาหนาวกับยายสนพี่น้องจ๋า จะถึงฝั่งแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเดินไปหา ผู้ชายคนนั้นเขาตกอยู่ไกลๆนู่นคุณตาจะกลับบ้านยายว่าจะเดินลงไปหาก่อนหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็มาอยู่กัน 2-3 ชั่วโมงแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่ๆน้องๆเอ๋ยพี่ๆน้องๆจ๋า ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะที่ชมกันในจบคลิปค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายจ้า หนาวพี่น้อง โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า Thank you so much. Bye hei kaikille.